นี่คือ สิบ เรื่องที่คนรวยอยากบอก เพื่อให้คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ หนึ่ง เลิกออมเงินเพื่อออม แต่ให้ออมเพื่อลงทุน คนรวยไม่ได้เก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆ ให้เงินเฟ้อกัดกิน แต่เขาออมเงินเพื่อรอโอกาสในการนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่งอกเงยได้ เช่น หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจ สอง อย่าซื้อของอวดรวยก่อนความรวยจะมาถึง คนจนมักรีบซื้อของฟุ่มเฟือย หรือหนี้สินเพื่อให้ดูเหมือนรวย แต่คนรวยจะเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ก่อน แล้วค่อยเอากำไรจากสินทรัพย์นั้นไปซื้อความสบายทีหลัง สาม เวลามีค่ามากกว่าเงิน คนจนมักยอมเสียเวลาเพื่อประหยัดเงิน เช่น เดินไกลๆเพื่อหาของถูก แต่คนรวยยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลา เช่น จ้างคนทำแทน เพื่อเอาเวลาไปสร้างเงินที่มากกว่าเดิม สี่ รายได้ทางเดียวคือความเสี่ยง คนรวยไม่เคยฝากชีวิตไว้กับเงินเดือนเพียงอย่างเดียว เขาจะสร้างท่อน้ำเลี้ยงหลายๆทาง เช่น ปันผล ค่าเช่า หรือธุรกิจเสริม เพื่อที่ว่าถ้าทางหนึ่งพัง อีกทางยังอยู่ได้ ห้า ความพยายามอย่างเดียวไม่พอ ต้องถูกที่ถูกเวลา การขยันทำงานหนักเป็นเรื่องดี แต่ถ้าขยันในงานที่ไม่มีเพดานรายได้ โตยาก คุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสเติบโตสูง เช่น อุตสาหกรรมแห่งอนาคต หรือตลาดที่กำลังขยายตัว หก การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือตัวเอง ก่อนจะเทรดหุ้นหรือทำธุรกิจ คนรวยลงทุนกับความรู้ก่อนเสมอ เพราะความรู้คือเกราะป้องกันความเสี่ยง และช่วยให้มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น แปด คบคนแบบไหนเป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนขี้เกียจ คุณจะขี้เกียจตาม แต่ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่กระหายความสำเร็จ และคุยเรื่องการลงทุน สมองของคุณจะถูกปรับจูนให้มองหาโอกาสตามพวกเขา เก้า ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ คนจนมักกลัวความผิดพลาดจนไม่กล้าเริ่ม แต่คนรวยมองว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เขาจะรีบล้ม รีบลุก และรีบเรียนรู้จากมัน สิบ จ้างคนเก่งมาทำงาน ไม่ใช่ทำเองหมดทุกอย่าง คนรวยรู้ว่าตัวเองไม่ได้เก่งทุกเรื่อง เขาจึงเน้นการเป็นเจ้าของระบบ และจ้างคนที่เก่งกว่าในด้านต่างๆ มาช่วยสร้างความมั่งคั่งให้เขา สิบเอ็ด วินัยสำคัญกว่าแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจทำให้คุณเริ่ม แต่วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย การทำตามแผนการเงินอย่างเคร่งครัด แม้ในวันที่ไม่อยากทำ คือสิ่งที่แยกคนรวยออกจากคนทั่วไป